และนี่คือพี่ตีไม้ ก้าวหน้าและก็จ้า ว้าว
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เรียกได้ว่ารวมอเวนเจอร์ เพราะผมว่า stage เนี้ยไม่น่าจะมีใครได้เห็นอีกแล้วต่อจากนี้ ครับผมดีใจมากดีใจมากที่วันนี้แบบได้พี่ตีมาได้ก้าวหน้าแล้วก็ได้จาแบบขึ้นมาร่วมจอยบน stage นะครับผมถามความรู้สึกทุกคนดีกว่าเป็นไงบ้าง วันนี้
ครับ มาดูกันเลย
บ้านนี้ก่อนบ้านนี้ก่อน
พี่ไมค์เอาไว้ที่หลังเลย ตลก
น่าจะพูดยาวสุดวันนี้
ก็คิดถึงครับคิดถึงเพื่อนมากแล้วก็ คิดถึง แฟนๆทุกคนเลย
ใช่
แล้วก็รู้สึกว่ามองเพื่อนมาตลอดว่าเพื่อนพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ว้าว
ภูมิใจแทนทุกคนเลยครับภูมิใจมาก
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ อาจารย์เป็นไง
ครับก็
คนนี้น่าเจอบ่อยสุดบ้านเดียวกัน
<laughs> มาทุกปี
ใช่
ก็ดีใจครับที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งเราเจอกันตอนแรกแล้วก็มาเจอกันอีกก็ดีใจมากที่ได้มาเจอทุกคนแล้วก็พี่ไมค์พี่ก้าวหน้าแล้วก็กลับบนเวที
ครับ ขอบคุณครับ อ่ะถึงตาพี่ละ
ยังไง
เป็นไงบ้างถามความรู้สึก
ก็ดีใจดีใจดีใจ
ถึงบอกถึงแฟนๆหน่อย
ครับผมครับผมสวัสดีครับพี่เกอร์ครับ
<laughs> โอ้ยโน
เร็ว ก็ดีใจครับดีใจก็เห็นน้องมาตั้งแต่อ้อนแต่ออดตั้งแต่
แต่อ้อนแต่ออดจริง
ใช่สมัยก่อนเด็กหัวโปกเลยผมสั้นๆนะจำได้ใช่ไหมจำได้เนาะ
ตั้งแต่แบบโอ้โห สมัยหลบมุมอ่ะหลบมุมนั่งเล่นมือถืออ่ะ
อยู่ตรงนู้นแล้วฉันก็เดินไปหยิบอะไรของเธอสักอย่างมา
ไปหยิบไวแคสตอนนั้น
แป๊บนะเดี๋ยวมาหยิบมาเลยเสียมารยาทมากตอนนั้นน่ะ
ใช่ แต่ก็เอามาเล่านะ
<laughs> ชอบ
<laughs> แต่ก็เป็นความทรงจำดีๆเป็นความทรงจำดีๆ
เหรอ
ใช่ใช่ใช่
พูดก่อนขอถามก่อน
อ่า
ทำไมให้ฉันมาร้องเพลง ใช่ปะ คุณพี่คิดสภาพดูคิดสภาพดูไอ้นี่ออกอัลบั้ม
ยังไม่ออก
สักอย่างออกเพลงไอ้นี่นักร้องนะไอ้
cover เพลง
โคเวอร์เพลง โอ้โห ดูล่ะ
มันต้องมีนี่ไงมีแจ็คแหม่มคิงต้องมีโจ๊กเกอร์ด้วย
อ่ะ
พี่ไม่คิดว่าตัวเองเป็นแหม่มเป็นคิงอะไรบ้างเลย
ไม่ อุ้ยอันนึงนะทำผมมาเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้
เอามา
แล้วเนี่ยตอนซ้อมมาชอบมากเลยทุกคนไมค์เรียงกันสี่ตัวมันจะมีอยู่อันหนึ่งอ่ะเรายืนนิ่งๆให้เขาดูไมค์ทุกตัวปรับสูงหมดมาอย่างเงี้ย
แต่มันจะมีไมค์อยู่ตัวหนึ่ง
อยู่ตรงประมาณตรงนี้ <laughs> แล้วเขาบอกน้องไม้ไม่ใช่ตัวแรกอ่ะตัวสุดท้ายเลยโอ้โห
เล่นตัวเองก่อนเนาะ
เอาก่อนเลย
เหนื่อยยังเนี่ยเหนื่อยยัง
ใกล้แล้วโหแล้วใส่รองเท้ามาสูงใช่
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
คือเป็นห่วงพี่ไมค์ อ๋อพี่ไม
เออเขาแก่แล้วเขาน่าจะเหนื่อยอ่ะ
ค์เขา
อุ้ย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  พูดว่าอะไรนะ กูตีด้วยรองเท้าเลยแล้วก็
ยังอยู่ดีเนาะ
ยิงอยู่ดิอุ้ยไม่ได้แค่ข้อเสื่อม
อ๋อ โอเคถ้ายังไหวไปต่อยเพลงไหวไหม
จะให้กูร้องอีกเหรอ
ไหวไหมไหวไหมต่อยเพลงไหวไหม
ได้ครับได้ครับ
พี่ทนฟังเสียงผมได้ใช่ไหม เพี้ยนไหม
ไม่เหลือ
เพี้ยนเพี้ยน
ไม่ได้หมายถึงเสียง หมายถึงพี่ไมค์
เรา แรงมากมึงมานี่ดิ
โอเค
ฮะ
เขาเร่งแล้วเขาเร่งแล้ว
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษไป
งั้นเดี๋ยวเรามาลุยกับเพลงต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมก็เป็นเพลงสนุกสนุกมันๆนะครับผมใครอยากลุกขึ้นเต้นก็ลุกขึ้นได้นะครับผมกับเพลง
กูเหรอตอนนี้ต้องกูเหรอ
ขาหมูครับ
มา ลุกขึ้นมาทุกคนครับผม
ขอเสียงให้พี่จุ๊บ The Roof ด้วยครับ